สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ มาเจอกับไอนะคะ นานแล้วที่ไอไม่ได้ทำคลิปกินข้าวนะคะทุกคน ก็วันนี้อยู่บ้านนะคะ ก็พอดีว่าเราก็จะมีแต่ว่าคลิปไปเก็บเห็ดเนาะช่วงนี้เก็บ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 อย่างเดียวเลย แล้วก็ไม่ได้กินให้ทุกคนดู ไม่ได้บอกกล่าวว่าไอทำอะไรกินนะคะ อันนี้ก็เป็นทุกคนเห็นไปแล้วตอนต้นคลิปนะคะ ก็เป็นแกงเห็ด แกงเห็ดใส่หน่อไม้นะคะ เพราะหน่อไม้มันมีนิดเดียวนะคะ ใส่น้ำย่านาง แล้วก็ตัวนี้ โตนี่เป็นป่นเห็ดค่ะทุกคน ตัวนี้คือป่นเห็ดนะคะ ป่นเห็ดก็คือน้ำพริกเห็ดนั่นเองนะคะ หอมกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกนะคะ ไอใช้พริกกะเหรี่ยงแล้วก็พริกแดงจินดาผสมกัน แล้วก็เอาไปคั่วนะคะ แล้วก็มาตำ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 ใส่ปลาร้าค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่นะคะ ชุบแป้งทอดนะคะ ก็หมักง่ายๆค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสหอย น้ำตาล พริกไทย แล้วก็อะไรนะ ไอใส่อีก น้ำมันงาค่ะทุกคน ใส่แค่นั้นแหละ ไม่มีผงปรุงรสนะคะ เพราะว่าในอาหารอีสานเนี่ยพอแล้ว <laughs> ผงปรุงรสในอาหารอีสานของเรามันก็มีมากแล้ว ทุกคนมากินข้าว เปิดคลิปมาก็ 1 นาทีกว่า ไม่เริ่มกินสักที นัวมาก ไอทำเมื่อวานตอนเช้า ส่วนอันนี้ทำวันนี้ตอนเช้าเหมือนกัน ไอทำไว้ในกล่องอีกกล่องหนึ่งค่ะ ตัวนี้แบบว่ากะว่าเดี๋ยวเอาเก็บไว้กินนานๆ ใส่รวมทุกเห็ดเลยค่ะ มีเห็ดผึ้งหวาน เห็ดดำ เห็ดเหลือง <laughs> ข้าวเหนียวติดมือติดมือ แดดมาแล้วเนี่ย สวยจัง อันนี้มันเครื่องอะไรทางนี้ดีกว่า ตั้งแต่เช้ามายังไม่เจอแดดเลยทุกคน เอ้า แดดออก <laughs> ทุกคนจ๋า แดดส่องเข้ามาแสงมันก็จะผิดปกติไปเล็กน้อย แซ่บ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องย่าให้ฟัง ไอขอกินก่อนไอหิวหิว อันนี้ ข้าวมื้อแรกค่ะ 11:15 ส่วนพี่ขุนน่ะ เขาจะกินตอนบ่ายโมง ทุกคน ไก่ทอดอร่อยมาก หอมงาค่ะ หอมน้ำมันงา ข้าวเหนียว มันติดมือเพราะว่า เมื่อวานนึ่งข้าวเหนียวแบบเร่งด่วนไอ้ก็เลยไปแช่ในน้ำร้อนน้ำเดือดอะค่ะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ เดี๋ยวกินเสร็จค่อยไปล้างมือ เละตุ้มเป๊ะเลย มันปั้นข้าวเหนียวไม่ได้ค่ะ มันเหนียวมาก ทุกคน ไอไปเอามือแตะน้ำมัน แตะน้ำมันมาแล้ว ปั้นได้แล้วทีนี้ เมื่อวาน โอ๊ย ทุกคนข้าวหล่นจากมือ แต่ว่าหล่นลงพื้น หล่นลงพื้นแล้วเก็บกินได้ไหมอ่ะ มันไม่เปื้อนหรอก พื้นเพิ่งทำความสะอาด เดี๋ยวนะทุกคน ไม่เปื้อน จะเล่า <laughs> กินต่อค่ะ กินต่อ จะเล่าเรื่องแม่ให้ฟังเมื่อวานไปส่งแม่เข้าโรงพยาบาล ก็คือด้วยความที่ตอนนี้เขาก็ไม่ให้คนนอกเข้าใช่ไหมคะ ให้เฉพาะคนที่เป็นผู้ป่วยแล้วผู้ป่วยก็จะต้องมีหนังสืออะยืนยันจากทางแผนกต่างๆ ที่เขาจะเข้าไปรับการรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ ถึงจะเข้าไปได้ พวกไอได้ยืนแค่หน้าประตู ก็ยืนคุยกับแม่ราวๆ15 นาทีค่ะ ก่อนที่แม่จะเข้าไป เราก็พยายามไปถามคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่หน้าประตูแล้ว เขาก็บอกเข้าไม่ได้ ยกเว้นเสียแต่ว่าจะมีใบอนุญาตนะคะ ใบอนุญาตหรือใบอนุมัติจากทางแผนกนะคะ อย่างแม่เนี่ยก็จะไปรับการผ่าตัดใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแผนกศัลยกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้ซึ่งมันก็จะต้องยื่นเอกสารคำร้องเนี่ยก่อนที่แม่น่ะจะมา แล้วคราวนี้ก่อนหน้านี้พวกไอ่อะเคยถามแม่แล้วแม่บอกว่ามันอาจจะไม่จำเป็นหรืออะไรเงี้ย คือแม่แกก็แบบว่าเหมือนไม่แน่ใจค่ะว่าแกต้องการกำลังใจไหม แต่ไอรู้ว่าแกต้องการ เพราะว่าเมื่อวานอะพอแกมาถึงโรงพยาบาลพวกไอเนี่ยไปถึงก่อนใช่ไหมแล้วก็ยืนรออยู่หน้าประตูทางเข้านะคะ หมายถึงว่าทางเข้าตึกนะคะ ไม่ใช่ทางเข้าโรงพยาบาลทางเข้าตึกเลยนะคะ มันจะมีตึกมันจะมีอยู่แค่ประตูเดียวที่เป็นประตูทางเข้าด้านหน้า ให้เพื่อที่จะรับคนป่วยเข้าไปในตัวอาคารเนี้ยค่ะ พวกไอ้ก็ไปยืนตรงนั้นทีนี้พอแม่มาถึงอะนะคะ แกลงจากรถคำแรกที่แกบอกก็คือ ฉัน nervous แกบอกแม่ nervous นะคะคำว่า nervous ก็คือเป็นอาการตื่นตระหนกเป็นอาการเกร็งอาการกลัว ตกประหม่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือเหมือนเขาคิดไปนะว่าเออจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะที่ไอทำคลิปกินข้าวเนี่ยเป็นวันที่ 22 ใช่ไหมคะแม่เข้ารับการผ่าตัดช่วง 8 โมงนะคะ ตอนนี้ 11 โมง 20 เรายังไม่ได้ยินข่าวนะคะว่าการผ่าตัดเสร็จสิ้นไปหรือยัง เพราะว่าตามที่หมอบรีฟให้แม่ฟังตอนเย็นนะคะ ที่แม่โทรมาบอกก็คือ จะใช้เวลาผ่าตัด 2-4 ชั่วโมงนะคะไอ้ก็ภาวนานะคะ ตอนนี้ไอ้ก็ใจจดใจจ่อแต่เช้านะคะ พยายามจะหาข่าวหรือคือพยายามหาข่าวเรื่องในโรงพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามีใครได้รับข่าวอะไรไหมแม่ส่งข้อความมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้ข่าวแล้วก็เลยหานู่นหานี่ทำไอ้ทำขนมด้วยเพื่อให้แบบ ความคิดเรามันไม่ไปจดจ่ออยู่ที่สิ่งนั้นที่เราเป็นกังวลเนาะแต่ไอเชื่อมั่นว่าต้องผ่านไปด้วยดีแต่มันก็อดคิดไม่ได้ไอก็เลยนั่นแหละค่ะ ทำกับข้าวแล้วก็ทำขนมตัวนี้มันเป็นจริงๆมันเป็น มัฟฟินนะคะเป็นมัฟฟินแต่ไอใช้ฟอร์มของเค้กค่ะของคัพเค้ก นะคะเป็นบลูเบอรี่ มัฟฟิน อาจจะดูเย็นๆหน่อยนะคะ แต่ก็น่าจะอร่อยนะคะเดี๋ยวรอให้เย็นแล้วไอถึงจะกิน ตอน ช่วงบ่ายนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนก็เลยมาเล่าให้ฟังเพราะว่าเห็นหลายๆท่านนะคะฝากข้อความเข้ามาถาม ในคลิปล่าสุดที่ไอไปเก็บเห็ดก็ทุกคนก็ฝากข้อความเข้ามา ใต้คลิปนะคะ มีพี่ บางคนก็แชทมา หลังไมค์ค่ะขอให้คุณย่าปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วไอก็เล่าให้แม่ฟังแล้วนะคะเมื่อวานไปเจอกันบอกว่า เพื่อนๆไอใน YouTube อ่ะเขาฝากความคิดถึงถึงแม่นะ เขาเป็นกำลังใจให้แม่นะอะไรเงี้ย แม่ก็บอกโอ้ขอบคุณมากแม่บอกขอบคุณมากนะคะ สงสารแม่นะ แม่บอกว่า เราเดินไปถามเจ้าหน้าที่ได้ไหมว่า ให้เธอสองคนเดินไปส่งแม่ที่ลิฟต์ได้ไหมหมายถึงว่า ผ่านเข้าไปตรงประตูทางเข้าแล้วก็ไปส่งแม่ตรง reception อะไรอย่างเงี้ย คนยืนเฝ้าก็บอกเสียใจด้วยเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยทุกคน แม่ก็เตรียม หนังสือเล่มหนาๆนะคะ ไปด้วย แม่ก็เป็นแม่จะเป็นหนอนหนังสือนะคะแม่กับพี่ขุนเนี่ยจะคล้ายๆกันจะอ่านหนังสือเยอะมาก พี่ขุนต้องอ่านหนังสือทุกวันนะทุกคน ไม่ใช่อ่านแค่หนังสือธรรมะนะคะอ่าน ทั่วๆไปด้วยค่ะ เห็นแกนั่งเรียนอยู่อย่างเงี้ยก็ แกก็เรียนนะคะแต่ว่า ตื่นเช้ามาพี่แกก็อ่านหนังสือธรรมะ เป็นคำสอนอะไรต่างๆของอาจารย์สายแกนั่นแหละค่ะ ตอนเย็นแกก็จะหยิบหนังสือบางเล่มมาอ่านอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับ ความรัก หรือจะเป็นหนังสือที่เป็นตรรกะการใช้ชีวิตหรือเป็นหนังสือที่ทำให้เกิดการพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีนะ พี่ขุนก็โทรหาพ่อ บอกว่า ถามพ่อว่าจะให้ลงไป หาไหมอะไรเงี้ยแกก็บอกว่าไม่เป็นไร ฉันอยู่ได้ ฉันมีอาหารเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วฉันก็จะไป ฉันจะไปซื้ออาหารไทย <laughs> มันจะมีร้านอาหารไทยอะค่ะที่พวกเราชอบไปสั่งมากินกันที่บ้านอะไรเงี้ยเวลาพ่อไปใช่ไหม แล้วเมนูที่ชอบก็จะ ชอบกินผัดเปรี้ยวหวานไก่ อย่างเงี้ยค่ะ ผัดขิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนจ๋า กินไปเล่าไปมันก็นานเนาะ ไอใส่ลูกโดดด้วย ไม่รู้ไปไหน ทุกคน เห็ดที่มันสวยๆอ่ะพอเราผ่าครึ่งผ่าครึ่งมันไม่มีหนอนนะไอก็แกงเป็นแบบครึ่งดอกนี้เลยค่ะ ไอเจอลูกโดดแล้ว ไอก็จะแกงแบบเป็นครึ่งๆเลยอย่างเงี้ยค่ะผ่าครึ่งผ่าครึ่งแล้วก็แกงเลย เอาลูกโดดด้วยเนาะ อร่อย เห็ดกลุ่มนี้เป็นเห็ดที่ไอไปเก็บหลังเลิกงาน หลังเลิกงานวันอาทิตย์มั้งเห็ดกลุ่มนี้นะไอแกงหมดเลย เมื่อวานแกงไปได้ประมาณครึ่งหม้อเลยนะแต่ก็กินไปแล้วใช่ไหมล่ะ พริกกะเหรี่ยงสุดยอด อร่อย ใส่ปลาหมึกด้วย ไอจะลาทุกคนดีกว่า ไอไม่อยากให้คลิปมันยาวมาก ไอไปเนาะ ไปแล้วค่ะทุกคน <laughs> ข้าวติดมือไอ